สวัสดีครับ ผมโค้ชยุทธประกันภัย หลายท่านที่กำลังมองหาอาชีพที่ไม่ต้องลงทุน วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นดาวรุ่งในปีนี้ คืออาชีพนายหน้าประกันภัย แล้วนายหน้าประกันภัยนั้นดีอย่างไร ทำไมใครๆถึงมาทำอาชีพนี้ ลองมาฟังเสียงเฮียศรีกรุง เจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ดูนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุง มันจะแบ่งมาเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเรา การเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัคร แล้วก็เราขอร้องให้คุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเอง ในเบี้ยสักสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบบาท คุณก็เป็นสมาชิกเราละ พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัยหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันภัยเราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกอาจจะลดให้คุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ย โดยตรง สองหมื่น บาท คุณเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม คุณก็ได้ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือแทนที่จะจ่าย สองหมื่น ก็จ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเรา ก็สมาชิกก็ได้ลด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหมือนกัน ลดไป สองพันสี่ร้อย คุณก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ สองร้อย บาท หรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนำคุณก็มีรายได้แล้ว แล้วทำให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วย คุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้ นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกัน แล้วก็ไปสอบบัตร พอสอบบัตรนายหน้าได้ อันนี้คุณขายประกันไปได้ละ เพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้า แต่ถ้าพอคุณสอบบัตรนายหน้าป๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้แล้ว เราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าพอคุณสอบป๊บเนี่ยนะ พอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตร มันก็ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นบ้านเรานะ คนที่จะทำอาชีพนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้า หรือมีบัตรตัวแทน ส่วนบัตรตัวแทนเนี่ย จะน้อยกว่า เพราะเนื่องจากว่าบัตรตัวแทนต้องสังกัดบริษัท แต่ศรีกรุงโบรกเกอร์ส่งตั้ง สามสิบ กว่าบริษัท เราต้องใช้บัตรนายหน้า เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าส่งได้ทุกบริษัทเลย นะ เพราะฉะนั้นอยากจะชักชวนนะฮะเพื่อนๆทุกๆคนนะเข้ามาศึกษาโล เอ็ม จี เอ็ม เรา แล้วก็สอบบัตรนายหน้าเป็นมืออาชีพนี้ได้เลยนะ เอ็ม จี เอ็ม สอนให้คุณขายแค่เบื้องต้น พอขายเป็นแล้วอยากขายนะ ให้ชักชวนคนมาขายแทนคุณ คุณให้ความรู้กับชาวบ้านเขา การที่มาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ แน่นอน เราก็อยากให้คุณเข้ามาอบรมความรู้พื้นฐานเรื่องประกันภัยเมื่อเป็นรถยนต์อัคคีเบตเตอร์เลตมารินทุกอย่างของประกันวินาศภัย เราสอนหมดทั่วประเทศเลยสาขา แล้วก็อบรม first first step ผ่านไปแล้วก็ next step ความรู้เรื่องไม่ไม่ใช่รถยนต์ละอาจจะเป็นเรื่องอัคคีเรื่องเบตเตอร์เลตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์ละ ก็เป็นความรู้เพราะประกันภัยมีสินค้าหลากหลาย มีตั้งเป็นแสนแสนอย่าง ประกันอุบัติเหตุของเด็ก ประกันโรงเรียน ประกันเด็กนักเรียนในในโรงเรียน อะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสียหายเกิดขึ้น ประกันภัยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้น คุณเข้ามาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา โดยเฉพาะผู้จัดการสาขาทั่วประเทศสามสิบหกสาขา ล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่ชุมพร ทุกคนเป็นพี่เลี้ยงคุณ นะสอนคุณให้มีความรู้ แล้วเรายังมีระบบ ไลน์ แอดที่เอาไว้ตอบคำถามคุณได้ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด ไม่ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ วันหยุดราชการ เราสอนคุณได้เลย เราเป็นบริษัทเดียวที่สามารถขายประกันภัยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ ด้วยระบบ ไลน์ แอดเราคุณคุยกับพนักงานของเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แม้แต่พรบคุณหมดวันนี้ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ สี่โมงครึ่ง คุณจะซื้อประกันที่ไหนล่ะ แล้วคุณไม่มีประกันเอาพรบแล้วกันง่ายๆ ถ้าเกิดพรบขาอายุแล้ว คุณจะเสี่ยงในการขับรถไป แล้วตำรวจจับคุณเนี่ยฐานที่พรบขาอายุถูกปรับ สองหมื่น บาทคุ้มไหมฮะ กับการที่เราบริการคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถเก๋งคันหนึ่งเบี้ย หกร้อยสี่สิบห้า คุณไลน์มาคุยกับเรา แล้วโอนเงินด้วยระบบธนาคารมาให้เรา เราก็ออกกรมธรรม์แล้วผ่านมือถือเข้าไปเลย ส่วนกรมธรรม์ตัวจริงก็อีกสามวันส่งมาให้คุณ แต่มีผลคุ้มครองเดียวนั้นละ นั่นคือสิ่งที่วิเศษสุดเลยนะคุณติดขัดอะไรเราก็เป็นคนสอนคุณ เพราะไลน์แอดเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาไว้ดูแล เชื่อแน่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยยังไม่มีบริษัทไหนขายประกันภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับศรีกรุงโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นอยากจะชวนคุณมาเป็นสมาชิกเราเลยศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยณวันนี้ มีสมาชิกนะนะสมาชิกเราแสนเก้าหมื่นคนประมาณนะฮะโดยประมาณ เรามีพนักงานเอาไว้ดูแลสมาชิกอยู่ห้าร้อยกว่าคนทั่วประเทศ นะครับ แล้วคนที่จำนวนแสนเก้าหมื่นคนที่เป็นมืออาชีพที่มีบัตรนายหน้า สองหมื่น กว่าคน ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรามีเบี้ย สองพันหกร้อย กว่าล้าน หลายๆคนคิดว่าศรีกรุงโบรกเกอร์มีเบี้ย สองพัน กว่าล้านเหรอ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีนี้แหละ เราตั้งเป้าหมาย เราต้องมีเบี้ย สามพันสามร้อยสามสิบสาม ล้าน การเติบโตเราโต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่มีโต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรอก มีเรานั่นเอง ทำไมประชาชนต้องเรียกซื้อกับเราอ่ะ เบี้ยเราถูก คุ้มครองดีบริการเยี่ยม แล้วมีรายได้กับทุกคนอาชีพนี้ ถ้าเราไปบอกแล้วเขาตั้งใจฟัง ผมเชื่อว่าทุกคนสมัครแน่นอนเลย มันเป็นธรรมชาติของคนทั่วทั่วโลกนี่อยากจะซื้อของถูกของดีบริการเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าและดีกว่า ท่านจะหนีผมไปไหนล่ะ ใช้บริการผมนะครับนะศรีกรุงโบรกเกอร์นะ ดูแลท่านได้ตลอดเวลาเลยครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมวิดีโอกันไปแล้ว หากท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจอยากจะเป็นสมาชิก ทั้งแบบซื้อใช้เพื่อลดรายจ่าย หรือว่าจะอยากจะสร้างรายได้แบบนายหน้ามืออาชีพ ทางเรายินดีต้อนรับสู่ทีมศรีกรุง วี ไอ พี ซึ่งทางเรามีแหล่งความรู้ด้านประกันวินาศภัย และกิจกรรมดีๆ ให้สมาชิกตลอดทั้งปีศรีกรุง วี ไอ พี ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับ